One two three let's go สวัสดีนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเดินทางนะครับผม Road to เบตงนะครับผมก็ประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ที่จะเดินทางกันนะครับ ไปด้วยกัน สี่คันเหมือนเดิม มีผม มีไอเป๋ง มีพี่ม่อน แล้วก็มีนัสุเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจัดของ อยากจะมาแชร์การจัดของนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนจะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันออกไปนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้เนี่ยผมเอาอะไรไปบ้างนะครับผม ก็เอ่ออ่า นี่เลยนะครับ ตัวนี้อึ๊บอ่า นี่นะครับ เป็นชุด service นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์สำคัญสำคัญนะ service รถเราเบื้องต้นได้นะครับผม ซึ่งตัวชุดอุปกรณ์ตัวเนี้ยผมก็จะเอาไว้ในตัวช่องสำหรับใส่ตัวกล่องเครื่องมือที่มันอยู่ข้างหลังข้างปี๊บนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆตัวล้อนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นชุดเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจัดของแล้วก็อธิบายไปด้วยว่ามีอะไรไปบ้างแล้วกันเนาะอ่าเผื่อว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เดินทางแบบมือใหม่นะครับ แล้วจะรู้ว่าอะไรที่มันจำเป็นอะไรที่มันไม่จำเป็นนะ แต่ส่วนมากของผมรู้สึกจะมีแต่ของที่มันไม่จำเป็นนะครับผมไม่ใช่นะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ อันนี้เป็นเตาแก๊สนะครับนะครับ ก็ตัวเนี้ยมันใช้งานสะดวกนะครับ ก็ใช้มาหลายทริปละ ผมก็จะเอาไว้ต้มกาแฟตอนเช้าก็จะเป็นบล็อกสำหรับชงกาแฟ แล้วก็ถือว่าเป็นตัวเขาเรียกว่า โอ้โห ไม่ได้ใช้นานนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวสำรองสำหรับพี่เป๋งได้ด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ยเผื่อเตาแก๊สของพี่เป๋งก็จะมีปัญหานะครับผมเตาแก๊ส moka pot filter นะครับ แก้วสามใบนะครับ เมล็ดกาแฟนะครับผม ตัวบดมือนะครับทำกาแฟต้มน้ำก็ได้นะครับผม ก็จะเป็นผมจะลงกระเป๋าใบประจำของผมไว้นะครับผม อ่า ตัวนี้เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นเซ็ตเครื่องนอน มาดูว่าเซ็ตเครื่องนอนผมมีอะไรบ้างอ๋อก่อนไปเซ็ตเครื่องนอนนะครับ เนื่องจากคลิปนี้เนี่ยมีการนอนทั้งแบบอ่ากางเต็นท์นอนด้วยนะครับ ประมาณสามคืน แล้วก็อาจจะมีนอนในส่วนของตัว อ่ารีสอร์ทหรือว่าตัวโมเตลก็อาจจะประมาณสามคืนนะครับจัดเสื้อผ้าเยอะกว่าปกติหน่อยนะครับผมก็ จัดเสื้อผ้าไปประมาณสามชุดเพราะว่า ใส่ซ้ำกันบ้างนะครับตัวที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของตัว inner inner ผมก็จะเตรียมไปเยอะหน่อยนะครับก็ประมาณสามชุดเพราะว่า เวลาใส่เนี่ยตัว inner ก็จะเป็นตัวซับอยู่ เสื้อผ้าเนี่ยจัดง่ายมากนะครับอ่าแล้วก็ อุปกรณ์นะครับบำรุงผิวอาบน้ำนะครับแปรงสีฟันยาสีฟัน ยาสระผมนะครับโรลออนนะครับ ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับผมเฮ้ยผ้าเช็ดตัวไปยังวะ อ๋อผ้าเช็ดตัวมาแล้วนะครับผมตัวก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวแห้งไวนะครับก็จะสะดวกดีมากนะครับ อ่า แต่ว่าผ้าบัฟเนี่ยผมจะเอาไปเยอะหน่อยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผ้าบัฟห้าผืนนะครับถุงมือบางสำรองในกรณีที่ถุงมือหลักมันเปียกมากๆนะครับ อ๋อมีนี่ด้วยที่ต้องอยู่ในตัวกระเป๋าเสื้อผ้านะครับ อันนี้เป็นกางเกง กันฝน กันฝนกันหนาวได้ใส่ทับได้นะครับแต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะตัดออกเพราะว่า ครั้งที่แล้วเอาไปก็ตากฝนก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยทางใต้เห็นว่ามีมรสุมแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้อันนี้อันนี้ไม่เอาไปดีกว่าเพราะว่ากินพื้นที่เยอะนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะมีตัว เสื้อกันฝนเนี่ยไปด้วยอยู่แล้วนะครับอ่ะต่อไปจะเป็นในส่วนของเครื่องนอน นะครับ เครื่องนอนก็จะลง duffel ตัวนี้นะครับผมตัว สี่สิบเก้า ลิตรแผ่นรองนอนตัวนี้แต่ก่อนเนี่ยผมจะใช้ตัว Self Infect นะแต่ว่าตอนนี้มาติดใจแบบนี้นะครับรุ่นนี้สะดวกดีนะครับแล้วมันนอนสบายดีนะครับผมนอนได้ทุกพื้นผิวด้วยนะเลยต้องใช้ตัวกระเป๋ากันน้ำใบใหญ่หมอนถุงนอนเต็นท์นะครับผมตัวที่ใช้ประจำตัวนี้ ได้สัมปทานมาจากพี่วินนะครับผมตัว สิบ ดี tarp นะครับนี่ ถุง tarp เนี่ยนะครับมันจะมีเสาจะไปสามต้นนะเสาสี่บ้องเนี่ยไปสามต้น แล้วก็ตัว ตัว tarp เนี่ยจะผูกเชือกนะครับเชือกตัว tarp เนี่ยไว้เลยนะแล้วก็จะมีตัวอุปกรณ์กระจุกกระจิกนะครับผมเป็นเชือกสำรองเชือกผูกด้านข้างนะครับผมแล้วก็ พวกสมอสำรองสปริงลดแรงลมนะครับฮุกเกาะแขวนของอะไรเงี้ยครับก็จะมีติดไว้ด้วยนะครับเผื่อได้ใช้นะ จริงๆตัวนี้สามารถที่จะ แรปนอกกระเป๋าก็ได้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ แรปในกระเป๋าไปก่อนเพราะว่ามันยังไม่เปียกนะอันนี้เพราะว่า tarp ซักมาใหม่ เตรียมที่จะ ไปแรปใส่บนรถได้เลยนะครับ อ่าขอเคลียร์ไอตัวกระเป๋ากาแฟ นะครับ วันนี้นะครับลงปี๊บกลางไว้ก่อนนะครับเพราะว่า นะครับตัวนี้ผมจะฟรีด้านบนไว้นะครับเผื่อได้มีพวกแบบกระจุกกระจิกอะไรมาเสริมโอเค นะครับ ปี๊บนี้ก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมก็ ปกติเนี่ยโต๊ะตัวนี้ผมจะไม่เอาไปนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ ท็อปมันจะเป็นตัว แข็งแรงหน่อยนะครับ ท็อปมันจะแข็งแรงมีส่วนผสมของอลู เอาไว้วางเตาแก๊สวางเครื่องครัวให้เชฟพี่เป่งเขานะครับ เพราะว่า เชฟเป่งเขาเปลี่ยนการเดินทางคือเขาไม่เอาปี๊บไปเขาใช้เป็นกระเป๋า ผ้าข้างรถไปแทนนะครับ ผมก็เลยต้อง แบกโต๊ะเนี่ยไปเผื่อเขาอีกนะครับแหลก แหลกแขวนของอันนี้โคตรสำคัญเลยนะครับ แล้วก็โต๊ะกลางนะจะกลางมาเป็นตัวนี้ นะครับโต๊ะกลางตัวนี้เบามาก เบามากแล้วก็มันมีช่องให้เราใส่พวก power bank หรือวางแก้วได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ชอบมากนะครับ นะครับเก้าอี้ วาย แอล ศูนย์ ห้า รุ่นมาตรฐาน นะครับ ที่บอกได้เลยว่าไปทุกทริปทุกคนใช้รุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับ อันนี้เตาย่างนะครับ เตาย่างจากผ้าคาเลที่เคยใช้นะครับ เราก็ยังใช้อยู่นะครับ เลื่อยกับมีด เดี๋ยวพวกไปหาอีกทีว่ายังหาไม่เจอนะครับ นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ฟรีๆด้านบนไว้หน่อย เฮ้ย ไม่ได้ฟรีละนะครับ มีอันนี้ด้วยนะครับ มีอันนี้ด้วยนะครับ เขียงนะครับ นะครับ เขียงอเนกประสงค์ผมเนี่ยใช้มาตั้งแต่ โอ้แรกๆเลยนะครับผม ตรงนี้ทำเป็นช่องวางแก้วไว้นะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เราจะใส่วันเดินทางก็จะเป็นชุดกาดนะครับ วันไปผมคิดว่าน่าจะหนาวแน่นอน ผมก็จะมีเสื้อกันหนาว ซึ่งมันกันฝนได้ด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้ ใส่คู่กับตัว summer suit นะครับ ของ Touratech แข็งแรงแน่นอนนะครับผม หมวกก็จะไปพร้อมกับเซตที่จะเดินทาง รองเท้าก็จะไปพร้อมกับ เซตที่เราจะเดินทางนะครับผม มีไปนี้ต่อนะครับ นะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ ปั๊บนะครับ อ๋อ cable tie นะครับผม ขาดไม่ได้นะครับ กระเป๋าใบนี้เวลาเข้าที่พักเนี่ยก็จะถือใบนี้ไปด้วย เพราะว่ามันก็จะมีเสื้อผ้า มีเครื่องแต่งตัว อ่า ทำเป็นแพ็คแยกไว้ นะครับ แล้วก็จะมีถุงสำหรับใส่เสื้อผ้าใส่แล้วด้วยนะครับ จะสังเกตว่ามันจะยังหลวมๆอยู่ สามารถที่จะเติมของที่เราลืมหรือเพิ่งนึกได้ในตอนเช้าอีก ครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนตัว กระเป๋าบนปี๊บเนี่ยนะ อ่า รอบนี้มีไปใบเดียว ก็จะใส่พวก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพราะว่าตัวนี้มันกันน้ำดีนะครับ ดีจนมัน มันชื้น ถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันเปียกอยู่นะครับ เพราะว่าไม่ระบายออกมาเลย ก็จะใส่ อุปกรณ์โดรนนะครับผม ที่เติมลมนะครับ เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินได้นะครับผม power bank อาจจะเดี๋ยวต้องหาเพิ่มหน่อยนะครับผม กล้อง ชุด GoPro แบตสำรองนะครับ ตัวนี้จะแรปอยู่ด้านบนของตัวตัวปี๊บนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ผมจะใส่ในส่วนของตัว รองเท้าแตะไว้ ปั๊บนะครับ แล้วก็จะรัดไป ส่วนกระเป๋าบนแท้งเนี่ยก็จะ กับตัวเป้น้ำผมเนี่ยก็จะสะพายไปนะครับ ซึ่งในเป้ก็จะเป็นพวกแบบอุปกรณ์สำคัญสำคัญนะครับ พวกเอกสารติดตัวไป นะครับ อันนี้ก็จะมีกล้องสำรองด้วยนะครับ tank bag ก็ยังไม่รู้จะใส่อะไรนะครับ ตอนนี้มีแค่ถุงมือนะครับ ไฟคาดหัวนะครับ แล้วก็ แว่นกันแดด เห็นไหมว่าของเยอะๆเนี่ยนะครับ พอ จัดเป็นระบบเป็นระเบียบเนี่ย มันก็จะเข้าที่นะ นี่ยังไม่ได้กางในส่วนของพวกเต็นท์หรือโต๊ะหรืออะไรออกมา ถ้ากางให้เต็มที่แน่นอนนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะผมก็ เดี๋ยวไปจัดของใส่รถไว้นะครับผม let's go.